นี่ครับ
ว่านกเอ๋ย นก เอี้ยงคอง มันบินเข้าไปในโพรงนกเอี้ยง เจ้าของเขาว่าและยังมีหน้ามาเทียง ว่าอ่อยเอียงอ่อยเอียง ว่านกเอ๋ย นกกระปูด มันบินเข้าไปในโพรงนกเอี้ยง เฮ้ยเจ้าของเขาว่ายังมีหน้ามาเทียง ว่าอ่อยเอียงอ่อยเอียง ว่านกเอ๋ย นกแองกี้เบิร์ด มันบินเข้าไปในโพรงนกเอี้ยง เจ้าของเขาว่าและยังมีหน้ามาเทียง ว่าอ่อยเอียงอ่อยเอียง มันบินกันไป ตั้งสามตัวเฮ้ยแล้วมันไม่เบียดกันไงล่ะนั่นโหน่าจะเบียดกันนะ สามตัวอยู่ในโพรงเดียว เบียดกันแน่นอน
สวัสดีครับพี่น้อง มาฟังหนูร้องสักหน่อย มาฟังเด็กตัว น้อยๆมาร้องสักหน่อยลองสักเดียวลิเกที่มานะแม่พ่อ
ทำไมอ่ะ
เมบุกหลอคนเดียว
โอ้โห หลงตัวเอง
กาเป็นแฟนผม แมทธิว ขอยกสิบนิ้วพนม ทั้งหญิงชายที่ได้มาชมให้ท่านนิยมทั่วยานอย่าล่างเลือนรักเหมือนลูกแมทธิวมาผูกสัมพันธ์
ฟังเสียงร้องจากน้องกูเกิล หลานตะป๊อกผู้ภาค
ผมกูเกิลลาตะป๊อก วันนี้ผมออกมาเจอ ตาผมทำประกันไว้เยอะ เงินทองบ้านเบอร์มากหลายผมเฝ้าสวดมนต์ภาวนา สาธุคอยตาผมตาย
โอ้โห ร้องดีมากไอ้หลานเฮีย
อุ้ย เออเล่นแช่งตาตัวเองเฮ้ยพวกเราทุกคนเว้ย อยู่บ้านขุนหาญเป็นไงดีมั่งเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งเป็นไงมั่งอยู่บ้านขุนหาญดีไหม
ดี
ดีไหม
ดี
ขำส้นตีนเลย ครับต่อเลยเดี๋ยวรอสักครู่ครับผม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอเวลาสักพักหนึ่ง
นี่ เดี๋ยวไปแบ่งให้เด็กๆคนละสองร้อย
อ่าเรียกเด็กๆมาด้วย ผมจะได้ไม่ต้องแบ่งอ่าเล็กๆเรามาลุมกินโต๊ะแม่เขา
เอาเด็กๆมารับรางวัลด้วยมา เออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ นี่ได้พวงมาลัยด้วยนะครับนี่ ขอบคุณนะครับ
โอ้ขอบคุณครับไหว้สวยๆไหว้สวยๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับฉันเองก็มีชื่อว่าไอ้หล่นมีน้องสี่อีกสามคนนะอยู่บ้านขุนหาญพ่อแม่ไม่มีนะ พ่อแม่ไม่มีอ่ะ ก่อนที่พ่อแม่ฉันจะตายเนี่ยมาฝากฉันไว้กับท่านขุนหาญขุนหาญเนี่ยดีนะ ฉันเนี่ยนะเชื่อไหมเป็นคนใช้เขาแท้ๆนะบ้านเขาแท้ๆเนี่ยปัดมั่งถูมั่งกวาดมั่งอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเงินเดือนฉันเนี่ยสี่หมื่นสอง อยู่กับขุนหาญมาเจ็ดปีแปดปีเงินเดือนสี่หมื่นสองตลอดจนจะยี่สิบปีแล้วตอนนี้เลื่อนขั้นแล้วเงินขุนหาญเคยให้ เจ็ดเจ็ดหมื่นแปดหมื่นตอนนี้เหลือเจ็ดบาทแปดบาทแล้ว ลดหวบลดหาบเลยแกโอ้โหชุดนะมีเหลือชุดนี้ชุดเดียวเลยเหม็นไม่หึ่มไปหมดจะไม่ให้เหม็นได้ไงเลยก็ฉันเยี่ยวรถที่นอนทุกวันเลยอะ ขุนหาญเนี่ยแกเป็นคนที่แปลกเวลาแกโมโหใครมาเนี่ยจะมาลงที่ฉันตลอดอยู่ใกล้มือก็ตบอยู่ใกล้ตีนก็เตะจนฉันได้เก็บความแค้นไว้ในก้อนหนึ่งกล่าวว่าไอ้เงินที่ขุนหาญให้เจ็ดบาทแปดบาทเนี่ยเดี๋ยวรวบรวมผสมไว้นะจะเอา ไปซื้อหวยเลยถ้าเกิดถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะซื้อปืนสองกระบอก เหน็บไว้ ขุนหาญ จะมาทำร้ายฉันนะฉันฟักปืนยิงปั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 ง
ปังนี่
โอ้ย คุณหา
นี่
คุณหา ตบแรงวันนี้ตบแรง
มึงเอียงหัวมาโดนมือกูพอดีอ่ะ
อ้าวขุนหาญสวัสดีเอ้ยสวัสดีขุนหาญก่อน
สวัสดีครับ
เออ
ครับ
เออดี
ไหว้พระด้วย
เออ
มึงนี่ใช้ไม่ได้เลยไอ้หล่น
ทำไมอ่ะ
แทนที่มึงจะอยู่บ้านนะนำน้องๆนะปาดกวาดเช็ดถู
ก็ทำหมดทุกอย่าง
ทำอะไรที่มันมีประโยชน์บ้าง
ก็ทำทุกอย่างหมดแล้ว
โอ้โหว่างไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
ว่างไม่นินทากูเลย
อ้าว ก็อยู่ก็ ไม่ได้นินทานินทาอะไร
ก็กูเข้ามาเนี่ยกูได้ยินเลยกับหูกูเลย
อ่า
ว่ามึงนี่แค้นกูมาก
อ่า
จะเก็บตังค์ที่กูให้เนี่ยสองบาทสามบาทไปซื้อหวย
อ่า
พอมึงถูกรางวัลที่หนึ่งมึงก็จะซื้อปืนสองกระบอก
อือฮึ
พอกูมาถึงมาตบมาตีมึง
อืม
มึงก็จะฟักปืนยิงกูปั้งปั้งปั้งเลยใช่ไหม
แกได้ยินอย่างนั้นไง
ก็เออดิ
ขุนหาญคนอย่างแกเนี่ยเขาเรียกคนหูตอแหล ข้าบอกว่าข้าจะซื้อปืนเนี่ยจริงข้าไปทวงหนี้ไอ้แกจะไปทวงหนี้ที่ใครข้าตามแกไปด้วยแกแกไปทวงหนี้ใครมันไม่ยอมให้แกโมโหจะไปทำร้ายมันมันเกิดฮึดสู้ขึ้นมาจะมาทำร้ายแกนะ ข้าเห็นนะข้าจะได้ฟักปืนยิงมันปั้งปั้งปั้งตายไป
โอ้ ที่ที่ที่มึงพูดมาเมื่อกี้เนี่ยมึงจะช่วยกูเหรอวะ
ได้
โอ้ยไอ้ลน
พังไง
ขอบใจมากเลย
เออ
โถเอ้ยนึกว่ามึงนั่งนินทากูซะอีก
เออ
เออ
ฮะ
เอาอย่างนี้แล้วกันวันนี้ว่างใช่ไหม
ว่าง
วันนี้เงินเดือนกูออกพอดี เดี๋ยวพางไปเลี้ยงข้าวไปเปล่า
ไปเลี้ยงข้าว
เออ
บุ จริงปะเนี่ย
จริง
ไปเลี้ยงข้าว
เออ
แน่ใจนะ
แน่สิวะ
ข้าไม่กินละข้าวอ่ะแกซื้อให้ข้าเลี้ยงสักตัวสิ
อะไรอ่ะ
ไปซื้อไอ้ควายตัวละสิบล้านเนี่ยข้ามาเลี้ยงมา ขายเจ้าภาพอ่ะ
กูจะซื้อไก่สักตัวเนี่ยกูต้องคิดแล้วคิดอีกเลยจะซื้อควาย
อ่า
จะไปใช่ไหมล่ะ
ไปเลยจ้ะไป
เอาไปงั้นเอาไปคนละเล่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แกผิดแล้ว
ผิดอะไร
มันไม่ต้องเอามีดไปฟันกับใครเราไปกินข้าวเนี่ย
ปะโถกูไม่ได้ให้มึงเอามีดไปฟันกับใคร
อ่ะ
กูจะพาไปเลี้ยงภัตตาคารใช่ไหม เป็ดปักกิ่งตัวใหญ่ๆนะ
อือฮึ
มึงกินที่ร้านนะมึงกินไม่หมดหรอกจะได้ใช้มีดเนี่ยเฉือนเฉือนเฉือนห่อกลับมากินบ้าน
อืม อ๋อเป็นเศษ
เอามาแบ่งไอ้พวกนี้ด้วย
เออดีมาก
ไปไหม
ถ้างั้นฝากฝากดูแลบ้านด้วยนะฝากดูแลแทนด้วยนะเฮ้ย
อ่ะพี่
เออเออ
เออ
เฮ้ยมันต้องคึกคืนหน่อยนะ
คือคืนนะได้เลย
เออเออ
โอ้ โหโอ
มาห้าว
โห
เอ้ย
เกิดเป็นกอมันสวยจริงนะแก
เป็นไง
สาวสาวไม่แลคนแก่ไม่ลงดาวร้ายรูปหล่อจะไปรอหลังลงโอ้แม่คิ้วโกงตัวโกงอยากดัง
เฮ้ยเป็นไง
เชียร์กูหน่อยมึงเชียร์กูหน่อยเชียร์กูหน่อยมึงเชียร์กูหน่อย
โชคดีเถิดนะไอ้หน้าส้นตีน
ชมการแสดงกัน